เมนูหวานๆของเราวันนี้นะครับจะเป็นบราวนี่ครับแต่จะต้องมาในบราวนี่ลักษณะโฉมใหม่ใช่ไหมครับผมจะทำบราวนี่ที่มีหน้าตาคล้ายกับอมยิ้มเมนูนี้มีชื่อว่าบราวนี่ป๊อปครับบราวนี่สูตรนี้นะครับเป็นบราวนี่ที่ไม่ต้องนำไปอบดังนั้นคนที่ไม่มีเตาอบก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเราจะใช้บิสกิตบดนะฮะจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ digestive biscuit แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดดีใช้ทั้งหมด100 กรัมครับผมใส่ลงไปในชามผสมก่อนนะครับตามด้วยผงโกโก้ผงโกโก้ที่ผมใช้วันนี้นะครับเป็นผงโกโก้คุณภาพดีซึ่งเหมาะกับการทำบราวนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอบหรือไม่อบก็ตามเราใส่ลงไปนะครับคนทั้งสองอย่างให้เข้ากันก่อนผมใช้อัลมอนด์ก้านนะครับ เราสับเล็กน้อยครับถ้าคนมีเตาอบก็นำไปอบก่อนนะฮะแต่ถ้าเกิดคนไม่มีง่ายๆครับสามารถคั่วได้บนกระทะครับผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยประมาณเศษ1/4ช้อนชาใส่ลงไปเลยครับ ส่วนที่เหลือนะฮะในเรื่องของรสชาติของช็อกโกแลตวันนี้ผมจะใช้ dark chocolate compound เราจะใช้หลายที่มากนะครับอันแรกก็คือจะเป็นตัวเนื้อของบราวนี่นะครับสับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับลักษณะนี้นะฮะแล้วก็หม้อน้ำร้อน ตั้งครับละลายครับผม ละลายได้ดีแล้วครับยกออกมานะฮะ ส่วนประกอบตรงนี้นะครับช็อกโกแลตตอนนี้เนี่ยยังอุ่นๆอยู่ครับ สูตรนี้เราไม่ได้ใช้น้ำตาลนมข้นหวานครับ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันครับ เราก็นำมาใส่ในส่วนประกอบของแห้งของเราครับ เนี่ยฮะ ดูแค่นี้ก็เหมือนบราวนี่แล้วนะฮะเนี่ยครับส่วนประกอบก็จะหนืดๆนิดนึง โอเคนะครับถ้าใครต้องการทำเป็นบราวนี่ชิ้นๆนะครับก็เอาเนี่ยแหละครับเอาเจ้าโดตัวนี้ครับอัดลงในพิมพ์ขนาดสัก 8x8 ก็ได้นะครับแต่วันนี้เราจะทำให้เป็นบราวนี่ป๊อป ผมใช้ถาดพลาสติกนะครับทำให้ทุกชิ้นเท่ากันใช้สกู๊ปไอศครีมใครไม่มีก็ใช้ประมาณช้อนโต๊ะนะฮะ นะครับปาดให้เท่าๆกันครับ แล้วก็วางลงบนถาด โอ้โหเราได้เจ้าก้อนบราวนี่ป๊อปมากมายนะฮะอันนี้ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวพลทำให้ดูกันนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราใช้มือของเราเนี่ยนะครับ ปั้นครับ แล้วก็พักไว้ในลักษณะนี้ครับ หลังจากที่ปั้นเสร็จนะครับเราได้บราวนี่ป๊อปออกมา20 ชิ้นนะครับผมละลายช็อกโกแลต compound เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะฮะแล้วก็นี่ครับเราจะนำจุ่มลงไปในไม้อมยิ้มนะครับแล้วก็ปักลงไปครับ ลักษณะนี้นะครับสาเหตุก็คือว่าเราต้องการจะให้เขายึดติดกันได้นะครับ ลักษณะนี้ครับ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราพักในตู้เย็นไม่ต้องนานครับ เป็นเวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงก็พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาเตรียมช็อกโกแลตที่เราจะเอาไว้เคลือบนะครับ ง่ายๆเลยครับวันนี้ทุกตัวเนี่ยเป็นช็อกโกแลต compound หมดเลย อันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ จะเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต อันนี้เป็น dark chocolate compound อันนี้เป็น white ผมใช้สีชมพูครับ ผสมกับสีขาวให้เป็นชมพูอ่อนๆ คนให้เขาค่อยๆละลายครับ ในระหว่างที่ช็อกโกแลตของเรากำลังละลายนะครับ เบิกตัวเจ้าบราวนี่ของเราออกมาได้เลย เอาละน้ำเริ่มร้อนแล้วครับ ช็อกโกแลตจะละลายได้ง่ายนะครับ ถ้าเราสับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วสับเป็นชิ้นเท่าๆกัน ใช้ได้แล้วครับผม เราจะเอาบราวนี่ของเรามาชุบทีละชิ้นนะครับ ผมละลายสีดาร์กช็อกโกแลตเพิ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวาดให้เป็นลวดลายครับ ง่ายๆครับ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นบราวนี่ที่แปลงโฉมไปจนเราจำหน้าตาไม่ได้เลยนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสีสันสวยๆที่ผมนำมาฝากในเทศกาลแห่งความสุขนี้นะครับบราวนี่ป๊อปครับ แฟนๆ YouTube ครับ ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณก็กดปุ่มนี้ได้ครับ Subscribe เลยครับ